หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
กิจกรรมคัดลายมือต่อนะคะ เด็กหญิงนริศราคล้ายตะคุนะคะ ระดับเหรียญทองกิจกรรมคัดลายมือเช่นเดียวกันค่ะ
หนึ่งสองสาม
นี่คือโฉมหน้าของคนเก่งของพวกเรานะคะ
หนึ่งสองสาม
ต่อไปเด็กหญิงกวินทิพย์ศรีงามแดงนะคะ กิจกรรมคัดลายมือชนะเลิศลำดับที่หนึ่งระดับเหรียญทองค่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ต่อไปคัดลายมือระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเด็กหญิงกัญญารัตน์ขันผ่อนค่ะได้รับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่หนึ่งนะคะระดับเหรียญทองนะคะ
หนึ่งสองสาม
ลำดับต่อไปกิจกรรมคัดลายมือระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเด็กหญิงกัญญาชัยโชคนะคะได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองเช่นเดียวกันค่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ต่อไปคัดลายมือมสองนะคะเด็กหญิงอิงนวลจาทาได้รับรางวัลอันดับสามนะคะระดับเหรียญทองระดับมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ต่อไปคัดลายมือระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเด็กขออภัยค่ะนางสาวณัฐยาจันตารัตน์นะคะ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะระดับเหรียญทองค่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ต่อไปเป็นกิจกรรมเขียนเรื่องจากภาพนะคะเด็กหญิงณัฐธิดาบุตรโพธนะคะ ณัฐธิดาบุตรโพธอยู่ไหนเอ่ยได้รับรางวัลอันดับที่สามนะคะระดับเหรียญทองนะคะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ออกมาต้องสวัสดีคุณครูก่อนนะต่อไปเด็กหญิงวรพัฒน์ภูษานะคะเขียนเรื่องจากภาพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองได้รับรางวัลที่สี่นะคะชมเชยระดับเหรียญทองนะคะ
สองสามหนึ่งสองสาม
ต่อไปเด็กหญิงพิมพ์ชนกประสบสุขเกษมนะคะ ได้รับรางวัลเขียนเรื่องจากภาพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามระดับเหรียญทองนะคะคนนี้ได้อันดับที่สองนะคะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ต่อไปเขียนเรียงความเด็กหญิงณัฐนิชาจินดาพลอยนะคะคนนี้ก็ได้ที่สองเหมือนกันนะระดับเหรียญทองนะคะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ต่อไป นะคะเรียงความเด็กหญิงพักสุภาฟองสมบัตินะคะได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งระดับเหรียญทองระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะคะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ต่อไปเขียนเรียงความระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเด็กหญิงกัญญาวันประเสริฐสังนะคะได้ที่สามระดับเหรียญทองนะคะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ต่อไปเด็กหญิงพานุชัยศาสตร์นะคะชนะเลิศระดับที่หนึ่งระดับเหรียญทองการเขียนเรียงความระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ต่อไปเขียนเรียงความระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนางสาวสุธิดาภูกับทองได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะระดับเหรียญทอง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ต่อไปเป็นกิจกรรมแต่งคำประพันธ์นะคะเด็กหญิงปริยฉัตรศรีสุโภชเด็กหญิงพิชยาพิชยธิดาพรหมทีนะคะแต่งคำประพันธ์ประเภทกลอนสี่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหกได้รางวัลที่สามมานะคะระดับเหรียญทอง
หนึ่ง สอง
ลำดับต่อไป
อ่ะ
นะคะกิจกรรมสุดท้ายคำประพันธ์ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามเด็กชายณัฐวงศ์พรแสงเด็กหญิงกัญญาพัฒน์สุภารัตน์นะคะได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเช่นเดียวกันค่ะขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่ง หนึ่งสองสาม
เห็นไหมคะว่า
หนึ่งสองสามโอเคครับ